นี่นะครับคลิปต่อจากที่แล้วนะครับร้านสมจิตการช่างก็มาถึงการลงสีแล้วนะครับก็กับสีกันสนิมตัวนี้ก็เป็น ที่ใส่ยางเนาะซองยางโอ้นี่ยางห้าเส้น ยี่สิบสี่นิ้ว ยางห้าเส้นเลยนะครับห้าเส้นตัวเก่งเลยอ้าว มาปุ๊บตัวร่อนข้าวอันนี้เรา อ่ะกล้องไม่โฟกัส นี่เก็บความชื้นอย่างดีนะครับห่มไว้ไม่ใช่ลงสีหนาวนะ <laughs> แต่ว่ามันหน้าฝนนะเราก็ต้อง คลุมไว้อย่างดีนะครับต่อจากคลิปที่แล้ว ถ้าได้สนใจจับจองได้นะครับ จับจองได้สอบถามได้นะครับเครื่องบดแกบก็มีห่มไว้อย่างดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกะให้ดู นะครับ เครื่องบดแกบนะครับเครื่องบดแกบเป็นลำบดลำเป็นแกบ นะครับ ห่มไว้อย่างดี อะไรนะ นี่นะครับ ก็ถ้ามีโรงสีคู่กับเครื่องบดแกบก็จะดีนะครับไม่ต้องไปหาซื้อลำยาก อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ